โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Channel The Yoys กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และวันนี้เนี่ยผมหยิบเอาเกมเกมหนึ่งมาแนะนำให้ได้รู้จักกันนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้ใครที่เล่น Facebook เล่นโซเชียลอะไรพวกนี้อยู่นะ น่าจะต้องเห็นโฆษณาของเกมนี้เนี่ยผ่านหน้าจอทุกท่านกันไปบ้างนะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Genshin Impact นะครับผม โอ้โห ผมบอกเลยว่าตอนนี้ในเดือนกันยายนนี้นะครับ เกมที่มาแรงมากๆนะคนไทยทุกคนรอเล่นนะครับหรืออาจจะเป็นทั่วโลกเลยก็ได้นะครับ ก็ต้องรอ Genshin Impact กันอยู่แน่นอนนะครับ แล้วมันคือเกมอะไรนะครับทำไมถึงน่าเล่นแล้วก็กระแสดีขนาดนี้ วันนี้ผมจะมาสรุปสั้นๆให้ฟังกันนะครับผม Genshin Impact นะครับเป็นเกมแนว RPG Action ผจญภัยในโลก Open World นะครับที่พัฒนาโดย miHoYo นะครับผมซึ่ง miHoYo เนี่ยเป็นสตูดิโอพัฒนาเกมจากประเทศจีนนะครับแล้วก็มีผลงานก่อนหน้านะครับก็คือเกมมือถือชื่อดังอย่าง Honkai Impact นั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยหลายคนเขายกย่องเลยว่าเป็นเกมมือถือจากจีนที่คุณภาพดีมากนะครับแล้วก็แบบกินสเปคมือถือสุดๆนะฮะจนกระทั่งที่ว่าหลายคนต้องมาเล่นเกมนี้บนคอมกันแล้วนะครับเขาก็มีเวอร์ชัน PC ตามออกมาด้วยนะครับผมสำหรับ Honkai Impact นะก็เป็นผู้พัฒนาเดียวกันนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าชื่อเกมจะมีคำว่า Impact เหมือนกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเกมเนี่ยมันไม่ใช่จักรวาลเดียวกันนะครับผมก็อย่าไปสับสนนะว่าเอ้ยมันเป็นภาคต่อหรือเป็นโลกเดียวกันอะไรหรือเปล่าแต่ก็ไม่แน่นะครับไม่แน่ว่าในGenshin Impact เนี่ยเขาอาจจะมี Easter egg ที่แบบเชื่อมโยงเกมตัวเองนิดหน่อยอาจจะเกี่ยวกันอะไรประมาณนี้ก็ลองไปหาอ่านกันดูนะครับตอนที่เกมเปิดนะเพราะว่าเกมนี้เขามีภาษาไทยนะครับผม จุดเริ่มต้นของโปรเจกต์ Genshin Impact นะครับคุณ Forrest Liu เนี่ยเขาบอกไว้ว่าหากมีสักวันหนึ่งนะครับที่พวกเขาจะสามารถสร้างเกมที่ไม่ถูกจำกัดโดยแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะอยู่บนเครื่องไหนนะครับจะ PC PS4 Nintendo Switch หรือมือถือก็สามารถเล่นได้นะครับจะเล่นคนเดียวหรือเล่นกับเพื่อนแล้วก็ออกไปผจญภัยในโลก Open World อันยิ่งใหญ่ได้นั้นมันจะเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยทีเดียวนะครับ แต่แน่นอนว่าทุกความฝันนั้นมีราคาที่ต้องจ่ายนะครับเนื่องจากพวกเขาเนี่ยเป็นสตูดิโอหน้าใหม่นะครับซึ่งเพิ่งก่อตั้งมาเมื่อปี 2012 นี้นะครับการทำเกมลงบนเครื่องที่ยากที่สุดสำหรับพวกเขาก็คือการทำเกมลงบนเครื่อง PS4 นะครับเพราะว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องที่เอาไว้เล่นเกมโดยเฉพาะนะครับมันจะมีประสิทธิภาพในการทำงานที่สูงกว่านะครับแต่พวกเขาก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยโชคดีนะครับที่พวกเขาเป็นทีมมือใหม่ไฟแรงนะครับก็คือแบบสู้นะสู้ทุกอย่างจนสุดท้ายก็สามารถที่จะนำเกมไปลงบน PS4 ได้นะครับพร้อมๆกับเครื่องอื่นในวันที่ 28 กันยายนนี้ครับผม เกมนี้นะครับจะมีเรื่องราวว่าด้วยโลก Teyvat นะครับผู้ถูกเลือกเนี่ยจะได้รับพลังที่มีชื่อว่า Vision นะครับที่ทำให้มีความสามารถในการควบคุมธาตุต่างๆได้นะครับผู้เล่นจะรับบทเป็นหนึ่งในนักเดินทางเพื่อค้นหาความลับของโลกใบนี้แล้วก็ต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตประหลาดนะครับที่หวังจะยึดครองโลกใบนี้นั่นเองนะโหพล็อตนี่โคตรหนังทั่วไปเลยนะฮะ และหากใครที่ดู gameplay หรือตัวอย่างของเกมนี้แล้วนะครับ รู้สึกเหมือนได้ดู Legend of Zelda นะครับ Breath of the Wild ของเครื่อง Nintendo Switch ก็ไม่ต้องแปลกใจฮะเพราะเกมนี้เนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากเกมนั้น แล้วก็ค่ายเกมเนี่ยเขายอมรับเลยว่า มี inspiration จากหลายเกมมากนะครับ ซึ่งตอนแรกที่เกมนี้เปิดตัวอย่างมาเนี่ยแฟน Nintendo เนี่ยสาปส่งนะครับ โอ้โหดราม่าใหญ่โตมากไอ้แล้วประเด็นคือไอ้เกมค่ายนี้มันเป็นของจีนนะครับเขาก็เลยยิ่งด่าเข้าไปโอ้ยจีนไอ้ก๊อปนะแฟนเกมหัวรุนแรงบางคนนี่แบบสาปส่งให้เกมนี้มันเจ๊งๆไปเลย แต่ขอโทษครับเกมมันน่าเล่นนะฮะไม่สนจะเล่นเว้ย <laughs> นอกจากระบบ Open World นะครับ ระบบ RPG นะครับ สิ่งที่น่าสนใจของเกมนี้ก็คือ แม้ว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมจากผู้พัฒนาสัญชาติจีน แต่ลายเส้นกราฟิกมันออกมาดูเหมือนอนิเมะจากญี่ปุ่นมากๆนะ ดูจากตัวอย่างผมบอกเลยว่าน่าจะถูกใจแฟนๆ สายคนรักอนิเมะหรือโอตาคุบ้านเราแน่นอนนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมกล่าวไปก่อนหน้าคือเกมนี้มีจุดเด่นในการควบคุมธาตุต่างๆ ซึ่งผมไปนั่งดูวิดีโอไดอารี่ของผู้พัฒนามา เขาบอกว่าเขาตั้งใจจะทำให้ระบบธาตุเกมนี้เนี่ยมันมีผลกระทบต่อการเล่นมาก เช่นถ้าคุณโจมตีศัตรูด้วยธาตุ combo ต่างๆนะครับ มันก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาที่รุนแรงมากขึ้น หมายความว่าคุณอาจจะตีศัตรูได้แรงขึ้นนะครับ สมมุติถ้าคุณใช้ธาตุถูกต้องนะครับ หรือว่าสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ใน map นั้นๆเนี่ยระบบธาตุจะส่งผลด้วย เช่นคุณใช้ธาตุไฟแต่ไปอยู่ในพื้นที่ที่มีหิมะ ก็อาจจะทำให้การโจมตีเบาลงหรือแรงขึ้นก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ซึ่งแม้ว่ามันจะไม่ใช่ระบบใหม่ในเกมออนไลน์ยุคนี้นะครับ แต่ว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่าเขาจะทำมันออกมายังไงในยุคที่ Genshin Impact เนี่ยเป็นเกม Next Gen นะครับเขาจะทำออกมาดีแค่ไหน อันนี้เราต้องไปรอดูกันนะครับผม นอกจากนั้นแผนที่ในเกมนี้นะครับผู้พัฒนาเขาบอกว่าจะมีขนาดใหญ่ถึง 20-30 ตารางกิโลเมตรนะครับในช่วงเกมเปิดเริ่มต้นนั้นจะมี 2 ประเทศใหญ่ๆให้เราได้เล่นกันจาก 7 ประเทศ และที่สำคัญเลยนะครับ เกมนี้จะเปิดให้เล่นครบแบบทุกเครื่องทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบน PC บนมือถือทั้ง 2 ระบบ iOS และ Android PlayStation 4 แล้วก็ Nintendo Switch จะตามมาในภายหลังนะครับ ซึ่งวันที่ 28 กันยายนนี้เนี่ยทุกเครื่องจะได้เล่นก่อนนะครับ ยกเว้นแค่ Nintendo Switch นะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งข้อดีเลยคือเกมนี้เนี่ยบนมือถือและ PC จะสามารถเล่นรหัสเดียวกันได้ โอน save โอนตัวละครไปมาได้นะครับ ไม่ต้องแยกกัน แต่ว่า PS4 เนี่ยทำไม่ได้นะครับ ก็เป็นเครื่องเดียวนะที่ต้องเล่นแยกจากคนอื่นเขานะครับ ส่วน Nintendo Switch เนี่ยต้องรอดูตอนประกาศปลายปีอีกทีหนึ่ง อีกข้อที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับคือเกมนี้เนี่ยจะรองรับภาษาไทยอย่างเต็มรูปแบบนะครับแล้วก็เกมมีคุณภาพการแปลที่ดีมากๆนะครับขนาดในช่อง YouTube Official ของเกมเนี่ยทุกคลิปยังมีซับไทยให้ด้วยก็ลองไปเปิดอ่านดูนะครับบอกเลยว่าแปลออกมาดีจริงๆนะครับอินเลยนะครับ แค่นี้คุณผู้ชมก็น่าจะพอรู้แล้วนะครับว่า Genshin Impact เนี่ยมีภาพรวมเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วตอนนี้ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนรอเล่นกันล่วงหน้านะครับเพราะเกมจะเปิดในวันที่ 28 กันยายนนี้แล้วก็จบลงกันไปแล้วนะครับกับวิดีโอแนะนำเกม Genshin Impact ในตัวนี้นะครับถ้าหากว่าคราวหน้าเรามีเกมอะไรน่าสนใจจะหยิบมาแนะนำให้ได้ชมกันอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ช่องผมไว้นะครับแล้วเราจะนำเกมดีๆมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ชมกัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ